น้ำยาน้ำยาล้าง
น้ำยาล้าง
ล้างกันกันสนิมเลย
กันสนิม
อ๋อนี่เอา
น้ำยาในสนิมแล้วก็เดี๋ยวจาระบี
ขัดได้เออซอสคูเลยขาวจั่วเลย
เดี๋ยวพ่นจาระบีขาวต่ออีกมันมีจาระบีขาวอีกกล่อง
ขาวขึ้นเลย จากดำเป็นขาวเออว่ะอ๋อมันติดคราบ
ขาวเลยแหละ ใช่มันไอ้คราบออกหมดเลย
ลื่นเลยว่ะ เออว่ะเป็นสีขาวแล้ว ตอนแรกมันน่าจะเป็นสีขาวนะ
ตอนแรกมันจะเป็น สีดำๆเพราะว่าน้ำมันเครื่อง ตอนนี้ล้างออกหมดเลย
ถ้ามันมาใหม่ๆมันขาว
ใส่จาระบีขาว
มันใช้มันนานไปมันดำ มันคราบสีหมดเลยวะ
เริ่มขาวแล้ว
มันเออขาวเออ มันขาวแล้ว รถแรงรถแรง
โอเค
น้ำยากับอะไรจระบี
เดี๋ยวจระบีที่หลังจระบีขาวเนี่ยนี่พ่นจระบีขาวพ่นได้
มันพ่นได้ด้วย
ใช่นี่พ่น
อ๋อจระบีแบบพ่น
พ่นเหมือนกัน เป็นแบบพ่น
มีแบบพ่น น้ำมันกันสนิมใช่ไหม
อืมอันนี้มันเคลือบกัน
น้ำมันขัดไหม
อันนี้ล้างกันสนิม หยุดตอกตอกตอกเลยนะ
น้ำยาล้างเหรอ
อันนี้น้ำยาล้างโซ่ก่อน
อ๋อน้ำยาล้างน้ำยาขัด
แล้วก็เคลือบด้วยจระบีขาว
ว่ามีออกดีก็เอาเศษผ้ามาเช็ด
เดี๋ยวค่อยเช็ด
นี่นี่เช็ดเรื่อยๆว่ะมันจะได้นี่
เช็ดเลยเสื้อเช็ดเลยนั่นแหละ
งบเช็ดเลยค่ะอันเช็ดพ่อ
ดีมากเช็ดเลยนะ
อันเช็ดพ่อมึงอันมาปรับดม
ใช่ใช่เช็ดเลย
อันเช็ดอันมาปรับดม ให้ห้าบาทเด้อ
อืม เช็ดให้นะ
อุ๊ย
มันมันเป็นไอ้กูเจ้าของ
เอ้ยมันต้องเช็ดน้ำสนิม
มันละลายแล้วตอนนี้
ไอ้ปัจจุผองยับเตอ ว่ามือใจยัง
เจงเจีย วัน
น้ำมันออกนี่
อะไรเนี่ย หรือตึกนั้น
เดี๋ยวมันวิ่งไปข้างหน้าด้วยทุก
มันไม่วิ่ง อันนั้นเปลือกไปแล้วมา ระวังเยอะ